ในครั้งสมัยพุทธกาล มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นในตระกูลของเศรษฐี ซึ่งในคืนที่เขาเกิดนั้น สรรพวุธทั่วเมืองต่างเปล่งแสงเรืองรองสวยงามเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่ง แม้พระราชาผู้ครองเมืองก็ยังอดแปลกพระทัยไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น บิดาของเด็กน้อยได้มาเข้าเฝ้าพระราชา และพระองค์ก็ได้ทรงสอบถามถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนนี้เกิดเหตุประหลาด สรรพวุธทั้งหลายทั่วพระนครต่างเปล่งแสงช่วงโชติ เจ้ารู้หรือไม่ รู้พระเจ้าข้า กระหม่อมคาดการว่านั่นเป็นเพราะเมื่อคืนมีเด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นมาพะยะค่ะ เศรษฐีตอบพระราชาไปเช่นนั้น พระราชาจึงตรัสถามเขาต่อไปอีก เขาจะเกิดมาเป็นคนดีหรือไม่ หรือว่าจะเกิดมาเป็นโจรร้าย กระหม่อมว่าน่าจะเป็นลางดีมากกว่าพระเจ้าข้า เหตุการณ์เช่นนี้น่าจะเป็นผู้มีบุญมาเกิด ถ้าเช่นนั้น ข้าจะมอบเงินให้เจ้าเพื่อไปเลี้ยงดูเขา วันละ 1,000 กหาปณะ เจ้าจงเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดี เพราะข้าเชื่อว่าเขาจะนำสิ่งดีๆมาสู่พระนครของข้า พระราชาตรัสกับเศรษฐี จากนั้นก็มอบเงินให้แก่เขา และยังตั้งชื่อให้กับเด็กชายผู้มีบุญว่าโชติกะ ที่แปลว่าแสงรุ่งเรืองดั่งดวงอาทิตย์